โอ้โห เพื่อนๆทุกคนเป็นเหมือนลุงศักดิ์ไหมเฝ้ารอดู4 ชั่วโมงฮุนเซนพูดอะไรวะแปลก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ก็พยายามที่ว่าจะดูซับไปว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นกะว่าจะได้เห็นคลิปแฉทักษิณแบบเต็มๆเราได้เห็นก่อนใครไหนบอกว่ามีคลิปทักษิณโจมตีสถาบันก็ไม่มีแล้วก็คิดว่าจะมีคลิปทักษิณพูดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศแบบไหนวางแผนยังอะไรยังไงมีการต่อว่าศาลรัฐธรรมนูญยังไงเปล่าไม่มีมีแต่คุณเซนออกมาพ่นอยู่คนเดียวสุดท้ายโชว์เดี่ยวไมโครโฟน3 ชั่วโมง53 นาทีเอาเวลา4 ชั่วโมงของ Gu คืนมาท้ายที่สุดมีเรื่องคุณทักษิณป่วยมีอยู่เรื่องเดียวที่พอจะเข้าเรื่องเข้าราวแต่เป็นเรื่องที่พวกกูเนี่ยรู้กันหมดแล้ว ผิดหวังมากนะครับประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยผิดหวังนะผิดหวังในตัวคุณฮุนเซนจริงๆ ทำงานทำการต้องมาชะเง้อดูที่หน้าจอคอมมั่งอะไรมั่งเพื่อจะดูเฮ้ยเรื่องราวมันจะไปถึงไหนวะแม่งเฮ้ยเผลอปุ๊บอ้าวเหมือนเดิมเผลอปุ๊บเอามาดูอ้าวเหมือนเดิมชะเง้อหน้าขึ้นมาก็เหมือนเดิมนั่งเฝ้ากันตั้งแต่เช้ากว่าจะจบเนี่ยตอนเที่ยงดูไปดูมาปุ๊บเดี๋ยวต้องรอสิว่าเขาจะสรุปเนี่ยแปลออกมาว่ายังไงหลายคนคิดว่าต้องมีเรื่องเด็ดมีเรื่องพาดหัวให้ประชาชนทั่วไปได้รู้ว่าแล้วว่าเตรียมข้อมูลเดี๋ยวจะใส่เฟซเดี๋ยวจะใส่ YouTube เดี๋ยวจะทำคลิปลง TikTok แม่งเอ้ยไม่ได้อะไรเลยหลายคนบอกเอาจริงๆนะเว้ยแม่งเอ้ยทุกเรื่องที่พูดมาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่พวกเราเนี่ยรู้กันอยู่แล้วทั้งนั้นหลายคนเนี่ยแทบจะอึดอัดแล้วก็พูดออกมาบอกว่าไอ้บ้าไหนบอกว่าเป็นนักแฉคนที่ออกมาแฉเนี่ยแม่งต้องแฉเรื่องที่คนอื่นยังไม่เคยรู้อันนี้แม่งถึงเรียกว่าแฉแล้วแบบเนี้ยนะเอาเรื่องที่เขารู้อยู่แล้วเนี่ยเอามาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งแม่มันแฉตรงไหนวะคุณเซนไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วเพราะฉะนั้นมาดูเวลาที่พูดเนี่ยโอ้โหแม่งเลยทำสถิติเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยแทบจะเท่ากับโน้ตอุดมแล้วฮุนเซนโชว์เดี่ยวไมโครโฟน3 ชั่วโมง53 นาที อีก7 นาทีนี่เท่ากับโน้ตอุดม แต่ยังไงก็แล้วแต่นะสถิติอาจจะเท่ากับโน้ตนะแต่สู้พิเศษกูไม่ได้เว้ยไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเอาไหนๆก็อุตส่าห์นั่งดูมาแล้วก็มาเล่าให้ฟังหน่อยละกันฮุนเซนนี่เปิดมาปุ๊บก็ยัดข้อหากบฏให้กับนายกแพทองธารของคนไทยเรากันเลยทีเดียวว่าการที่นายกของเราเนี่ยโจมตีผู้บัญชาการแม่ทัพภาค2เนี่ยนะก็เท่ากับโจมตีสถาบันเพราะสถาบันเป็นคนโปรดเกล้าแม่ทัพแม่มารู้เรื่องราวการแต่งตั้งในประเทศด้วยนะเพื่อนฮุนเซนคงลืมไปว่าตำแหน่งนายกเนี่ยก็ต้องได้รับการโปรดเกล้ามาเหมือนกันอายาเพราะฉะนั้นคุณฮุนเซน มันไม่เกี่ยวกันหรอกครับไอ้เรื่องที่คุณพยายามจะมาปั่นเนี่ยแล้วของประเทศไทยเนี่ยเรื่องการโจมตีแม่ทัพเนี่ยจะผิดหรือจะถูกเนี่ยมันอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นคนตัดสิน ไม่ใช่ให้ฮุนเซนมาตัดสิน ไม่ต้องมาก้าวก่าย ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองในประเทศไทยเข้าใจไหมคุณฮุนเซน เอาพอโจมตีเรื่องแม่ทัพเรื่อง การกล่าวถึงแม่ทัพเนี่ยจะเป็นการหมิ่นสถาบันแหมต่อเรื่องให้เรียบร้อยเลยนะพอโจมตีเรื่องนี้เสร็จในขณะเดียวกันก็โจมตีไปที่รัฐบาลด้วย โดยเน้นย้ำๆไปที่แพทองธารแล้วก็รัฐบาลทั้งหมด และรวมไปถึงรัฐบาลทักษิณเฮ้ยเดี๋ยวฮุนเซน เพี้ยนไปแล้ว รัฐบาลของแพทองธารส่วนทักษิณเป็นพ่อก็เหมือนคุณนี่แหละแม่มีรัฐบาลของตัวเองด้วยนะคุณฮุนเซน งานนี้เรียกว่าโจมตีทั้งพ่อทั้งลูกคือโจมตีทั้งข้อเท็จจริงมั่งข้อเท็จมั่วมั่งเรียกว่ามั่วๆซั่วๆกันเลยทีเดียว โอ้โห อย่าลืมนะครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีคนที่มีอำนาจตัวจริงฮุนมาเน็ตพูดอย่างนี้นะ ใครวะ ก็นายกรัฐมนตรีไงแม้มีการบอกว่าให้ผู้มีอำนาจตัวจริงนะมาจัดการเรื่องชายแดน เดี๋ยวฮุนมาเน็ตแล้วก็ฮุนเซนไม่ต้องมาก้าวก่ายเรื่องราวของประเทศไทย อันนี้เรื่องนี้คุณวิโรจน์ก็ออกมาพูดต่อด้วยเหมือนกันนะ บอกว่าไม่ว่าฮุนมาเน็ตหรือฮุนเซนเนี่ยจะมีคลิปเสียงของคุณทักษิณหรือคุณแพทองธารออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลว่าเป็นเสียง AI หรือเปล่าใช่ป่ะเพราะว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วเกิดว่าเอาคลิปเสียงที่เหมือนกับคุณทักษิณออกมาพูดหมิ่นแล้วก็ไม่รู้จริงหรือเท็จเอาคนไปฟ้อง112เท่ากับว่าแม่เจ้าพ่อสแกมเมอร์แห่งกัมพูชาเขมรนี่เลยนะมาปั่นคนไทยได้ขนาดนั้นมันไม่ใช่ ส่วนฮุนเซนบอกว่าต้องรอนายกคนใหม่เข้ามา อาจเป็นนายกที่มาจากรัฐประหารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสั่งทหารรัฐประหารมาแทรกแซงการเมืองไทยเอาทุกมิติเลยเหรอถ้าฮุนเซนวุ่นวายขนาดนี้ เรียกว่าพยายามที่จะมาวุ่นวายการเมืองภายในของประเทศไทยขนาดนี้ ต้องเรียกทูตไทยกลับมาจากประเทศกัมพูชาได้แล้วนะ แล้วก็เรียกทูตของกัมพูชาเนี่ยมาอบรมแล้วก็มีการประท้วงมีการพูดจาเนี่ยให้เป็นเชิงเป็นสัญลักษณ์ให้เข้าใจกันมากกว่านี้ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเรื่องนี้พูดเขามีการพูดมามีโจมตีมาแล้วก็ทำเหมือนกับว่าเฉยๆไม่มันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าชั้นเชิงทางการทูตเนี่ยก็สำคัญเช่นกัน เรื่องปิดพรมแดนนี่ก็เช่นกันฮุนเซนบอกว่าไทยเป็นคนปิดก่อนแล้วก็โยนความผิดให้กัมพูชา คือของเราเนี่ยไม่ใช่เรียกว่าปิดเราเนี่ยกำหนดระยะเวลาการเปิดการปิดเนี่ยให้มันเหมาะสมไม่ใช่ว่าตายตัวเหมือนเดิม ส่วนการที่ปิดนู่นปิดนี่เนี่ยเป็นการชิงปิดเองของกัมพูชา แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยการโยนความผิดให้กับกัมพูชาเนี่ยเป็นเจ้าโลกไม่ใช่เจ้าโลกแบบนั้นนะหมายถึงว่าเป็นเจ้าอุตสาหกรรมแห่งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็สแกมเมอร์ของโลกใบนี้ บอกว่าประเทศไทยนี่แหละเป็นต้นเหตุทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาจากประเทศต่างๆต้องมาลงไทยแล้วถึงจะไปกัมพูชาแสดงว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นทางผ่านเรียกว่ารู้เห็นเป็นใจแล้วก็ไปให้ข้อมูล กับยูเนสโกว่ากัมพูชานี้เป็นต้นเหตุแล้วก็มีแหล่งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์มากมาย ถ้าเกิดไม่มีประเทศไทยเป็นทางผ่าน แล้วกัมพูชาจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะขนาดนี้ได้ยังไงเขาโยนมาที่ประเทศไทยเว้ย ซึ่งบางส่วนแม่งก็มีส่วนจริงเว้ย เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นทางผ่านไปเมียวดี เป็นทางผ่านไปกัมพูชา อ้าว ถึงตัวเลขในการทำคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยยังน้อยกว่ากัมพูชาเนี่ย แต่ขั้นตอนต่างๆ ก็น่าคิดนะครับ ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเต็มๆเหมือนกัน อันนี้เขาก็เลยโยงเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องเขตแดน เพราะว่าโยงไปถึงเรื่องว่าถ้าเกิดกัมพูชามีความผิดจริงแล้วไทยมากล่าวหาแบบนี้ไทยก็ต้องฟ้องกัมพูชาเนี่ยต่อศาลโลกด้วยเกี่ยวกับเรื่อง call center สแกมเมอร์พนันออนไลน์ กับชายแดนเขตแดนเอาแม่งไปด้วยกันเลย เฮ้ย ไม่ใช่ มันไม่ได้อย่างนั้นเว้ย แต่ยังไงกัมพูชาก็ยังทิ้งท้ายว่าถ้าเกิดคิดว่ากัมพูชาผิดจริง ก็ฟ้องศาลสิวะ ส่วนประเทศไทยจะคิดว่าแน่จริง ก็ไปยืนยันเขตแดนกันที่ศาลโลก ถ้าเกิดว่าไม่มีความกล้าหาญเพียงพอ ก็คงไม่กล้าไป ขู่กูอีกนะมึง แค่นั้นยังไม่พอ ยังเสือกมาขิงเรื่องอาวุธอีกนะ บอกว่า มีอาวุธที่จะขีปนาวุธยิงจากกัมพูชาเนี่ยปอยเปตมาถึงกรุงเทพได้เลย โอ้โห พอเจอพูดออกมาอย่างนี้ปุ๊บ คนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งเอกชนทั้งกองทัพก็ต้อง หาข้อมูลกันใหญ่พลุกพลักพลุกพลักกดปุ๊กปักปุ๊กปัก เดี๋ยวไม่เห็นมีเลย <laughs> มีแต่ปืนคกยิงได้เนี่ยสัก 2-3 กิโลก็พอแล้ว มันจะมากรุงเทพได้ยังไงโอ้ไอเราก็นึกว่าจะมีขีปนาวุธเหมือนแบบยูเครนเหมือนกับไอฉนวนกาซาเหมือนกับอิสราเอลหรืออิหร่าน ยิงได้เป็นพันกิโลแบบนั้น <laughs> ตกใจหมดเลย แบบนี้คนแถวทางภาคอีสานบอกบั้งไฟของกูนี่นะ ยังเจ๋งกว่าของมึงอีกไอ้ฮุนเซน มีการกล่าวหานู่นนั่นนี่เสร็จปุ๊บย้อนกลับมาจุดเดิมรับเป็นบทเหยื่อ บอกว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์จากประเทศไทย นี่ไง อ้างว่าเพราะไทยมีเที่ยวบินระหว่างประเทศ ประเทศไทยเต็มไปด้วยอาชญากรรม ไทยนั่นแหละคือศูนย์กลางอาชญากรรมออนไลน์ แต่กลับไปกล่าวหากัมพูชาให้หาเอ้ยโยนมาให้เรานะ แต่ไอ้เรื่องเนี้ยเป็นศูนย์กลางการบินเนี่ยในละแวกนี้ก็ใช่อีก แล้วพอมีฟรีวีซ่าก็เลยมั่ว เพราะว่าทุกประเทศที่เขามีฟรีวีซ่าเนี่ยเขาจะมี biometric มีการตรวจสอบเรียบร้อยถึงจะรวดเร็ว แต่ว่ามีข้อมูลครบแต่ของเราเนี่ยผ่านรวดเร็ว ข้อมูลไม่มีชิบหายรวดเร็วอันนี้แหละครับคือประเทศไทย บางส่วนเนี่ยไอ้ตาฮุนเซนเนี่ยมั่วซั่วก็เยอะบางส่วนแม่งก็มีส่วนจริงเว้ยมันนี่แหละคือเทคนิคพูดจริงมั่งไม่จริงมั่ง ให้คนที่เชื่อในเรื่องข้อมูลจริง ก็เลยพอเชื่อข้อมูลโกหกโม้ โม้มั่วซั่วของเขาไปด้วย แล้วก็บอกให้คนไทยดูเรื่องการตอบโต้ตาต่อตาฟันต่อฟันด้วยนะ แล้วก็ให้ดูด้วยว่าใครที่เป็นคนทรยศโอ้มีเล่าเรื่องราวการทรยศของคุณทักษิณกับคนอื่นๆที่บอกว่าเนี่ยแม้ว่ากระทั่งพรรคภูมิใจไทยนี่ก็มีจะทำอะไรจะหักหลังอะไรเขายังไงก็มาเล่าให้ผมฟังหมดเฮ้ยแม่ อาจจะเล่าจริงนะซึ่งเรื่องราวตรงนี้ก็ฟังได้นะครับเพื่อนๆแต่เอามาเป็นเรื่องเป็นราวทั้งหมดไม่ค่อยได้แล้วนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่พูดออกจากปากตัวเองไม่มีคลิปมาให้เราดูถึงช่วงขุดดราม่าพี่หนูอนุทินกันแล้วบอกว่าอนุทินโดนทรยศเพราะคุณทักษิณตอนที่อยากจะให้เป็นรัฐบาลตอนแรกก็เอากระทรวงมหาดไทยไปล่อ พอร่วมรัฐบาลเสร็จปุ๊บตอนนี้อยากจะเอากระทรวงมหาดไทยคืนยังมาปรึกษาคุณเซนนะบอกทำอย่างนี้นะดีไหมเพราะว่าไอ้อนุทินเนี่ยแม่งดื้อเนี่ยทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จมันขัดขวางพรรคเพื่อไทยไปทุกเรื่องฮุนเซนก็เลยอ้างตรงจุดนี้เลยบอกว่าเห็นไหมทรยศพรรคพวกได้แทบจะทุกคนแล้วทำไมถึงจะมาทรยศผมหมายถึงคุณฮุนเซนไม่ได้ไอ้ยะมีแต่เรื่องพวกตัวเองนะพวกคุณเนี่ยแล้วคุณฮุนเซนก็ยังอ้างคุณธรรมให้กับตัวเองนะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีคุณธรรมใจนักเลงรับปากคำไหนคำนั้นไม่เคยทรยศใครมาก่อนเดี๋ยวในอดีตน่ะก็เคยอยู่อีกฝ่ายหนึ่งอยู่เขมรแดงอยู่ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ไปอยู่กับเวียดนามกลับมาทำจัดการเขมรแดง <laughs> ตกลงก็อยู่หลายฝ่ายเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าไม่เคยทรยศเรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทรยศคนอื่นมาเนี่ยและแทบจะนับไม่ถ้วนแล้วก็มีช่วงอัดเสียงเด็กเพื่อจะสั่งสอนผู้ใหญ่ด้วยนะบอกว่าการคุยกับอุ๊งอิ๊งแล้วมีการอัดเสียงเนี่ยมันเป็นประเพณีปฏิบัติทางการทูตอยู่แล้วเพื่อความโปร่งใสพออัดเสร็จปุ๊บก็ต้องส่งไปให้กับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในทั้งสภาแล้วก็วุฒิสภาแล้วก็บอกว่าเจ็บใจมากที่อุ๊งอิ๊งเนี่ยเด็กกว่ามากด้านมาสอนเรื่อง ความเป็นมืออาชีพความเป็นมือโปรความที่มีจริยธรรมทางการเมืองเป็นแบบไหนด้านมาสอนโกไอ้อุ๊งอิ๊งมึงหุบปากไปซะอันนี้เป็นคำพูดคุณเซนนะครับเราถ่ายทอดให้มันดูสมจริงสมจังไม่ใช่เป็นคำพูดของลุงศักดิ์โดยตรงนะครับเรียกว่าฮุนเซนนี่แกไม่มีหลับไม่มีนอนเลยนะที่หัวเตียงแกเนี่ยจากภาพข่าวที่เห็นเนี่ยโอ้โหมีโทรศัพท์วางกันเป็นกองเป็นภูเขาเลย <laughs> แล้วก็คอยส่องด้วยนะว่าเดี๋ยวอุ๊งอิ๊งแกจะโพสต์ IG Story ว่ายังไงบ้างแม่ไปเห็นคุณอุ๊งอิ๊งไปเอาคำพระแม่ชีสันสนีมาใครโกรธมาก็ให้อภัยและก็มีการแชร์โพสต์ด้วยว่าอุ๊งอิ๊งไปเตะชามข้าวของฮุนเซนจนฮุนเซนโกรธเนี่ยมีอยู่2เรื่องหลักๆก็เรื่องหลักอันดับแรกเลยเนี่ยจะทำ Entertainment Complex ก็เลยมีคาสิโนเสรีซ่อนอยู่ในนั้นอ้าวโหฮุนเซนแค้นตรงเรื่องนี้ด้วยเหรอแม่นึกว่าตกลงคุยกันเรียบร้อยแล้วจะมาเป็นหุ้นส่วนในประเทศไทยซะอีก ถ้าได้แบบนั้นน่ะแบ่งชามข้าวกันทั้งสองฝั่ง มันไม่ดีกว่าเหรอคุณฮุนเซน แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องก็คือปราบปรามแก๊งคอล การปราบปรามแก๊งคอลเนี่ยนะจริงๆมันสมควรจะปราบปรามตั้งแต่2 ปีที่แล้วแล้ว เพราะว่าเห็นแก่สัมพันธมิตรส่วนตัวของคุณฮุนเซนกับท่านทักกี้อันนี้หรือเปล่า แต่อันหลังนี่นะฮุนเซนแหละถ้าเกิดไม่มาเปิดคลิปเนี่ยป่านเนี่ยเขายังปราบปรามแก๊งคอแบบทำเล็กๆน้อยๆใช่ป่ะให้พอเป็นกระแสอันนี้ต้องปราบจริงว่ามันเกิดความแค้นแต่จริงๆแล้วก็ไม่รู้จะปราบจริงหรือเปล่าใช่ไหมเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปจัดการไอ้ตึก18ชั้นไม่จัดการอายัดทรัพย์สินของคน กัมพูชาที่มามีทรัพย์สินอยู่ในประเทศไทยแล้วก็คนไทยที่ว่าอะไรวะตรงอเตอเจ้าของตึก18ชั้นน่ะต้องจัดการอายัดทรัพย์สินให้เรียบร้อยก่อนใช้ปปง.จัดการเลยอันนี้ลุงศักดิ์ลองนึกประชดดูนะว่าเฮ้ยวิกฤตนี้ไอ้ทางแพทองธารพรรคเพื่อไทยอาจจะได้เปรียบนะเพราะว่าเอาละวะไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กับไอ้สแกมเมอร์กับคาสิโนเนี่ยมันเป็นชามข้าวหลักของฮุนเซนน่ะก็แม่งมีคาสิโนในประเทศไทยให้คาสิโนที่กัมพูชาแม่งเจ๊งไปเลยดีไหมเฮ้ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยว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  ปล่อยให้มันเจ๊งด้วยสภาพของมันเองอย่างนั้นดีกว่าใช่ไหมเกิดในประเทศไทยมีพวกคาสิโนนี่โดยที่กฎหมายรองรับแม่งยังอ่อนง่อยเปี้ยเสียขาแบบนี้อิบอายจะกลายเป็นเรียกว่ากลายเป็นไอ้ฮับเก๊ๆแบบกัมพูชาไม่ไหวเว้ยประชาชนไม่ได้อะไรเลยมีแต่ไอ้เจ้าหน้าที่เก็บสวยพวกนี้แหละแม่งถึงจะได้ท้ายที่สุดคลิปที่ทุกคนรอที่เรื่องว่าจะมาแฉเป็นเรื่องที่เราไม่เคยรู้คลิปที่แบบว่า หมิ่นสถาบันจริงหรือเปล่าไม่มีอะไรเลย สุดท้ายฮุนเซนบอกว่าถ้าอยากจะรู้อยากจะได้คลิปเนี่ยส่งทูตพิเศษไปหาเขาอายาแล้วจะให้ข้อมูลหลักฐานอย่างละเอียด <laughs> ขี่โมอีกแล้วอุตส่าห์เฝ้ารอมา4 ชั่วโมงขุดแต่เรื่องที่คนไทยรู้อยู่แล้วไอ้เรื่องทักษิณแกล้งป่วยเสียเวลาฟังเกือบ4 ชั่วโมงหลายคนบอกว่าเอาเวลา4 ชั่วโมงของกูคืนมา <laughs> อย่างนี้คุณฮุนเซนไปขายเฉาก๊วยชากังลาวต่อเถอะครับเพราะว่าเฮ้ยไอ้เขามีคนที่หน้าตาเหมือนฮุนเซนหรือแม่งเอาฮุนเซนมาตัดต่อก็ไม่รู้นะ <laughs> มาประกาศขายชากังลาวจริงๆด้วยครับผม แล้วเรื่องราวที่เราเฝ้ารอมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นยังไงวะความลับที่มันจะมาแฉ4 ชั่วโมงของพวกเรานี่หายไปฮุนเซนมึงเอาคืนมาด้วยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับผม ระบายความอัดอั้นความในใจแล้วก็อยากจะเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับประสบการณ์เกี่ยวกับคนกัมพูชาเป็นคนงานอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าคนกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นคนงานในที่ต่างๆเนี่ยเขาคือคนปกติไม่ใช่ว่าเขาจะมี มีความคิดเหมือนกับคุณฮุนเซนหรือว่าคนกัมพูชาบางกลุ่มบางคนที่เขาคลั่งชาติมันไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมครับก็มาแลกเปลี่ยนกันว่าอัธยาศัยคนงานคนที่ขายของที่เรารู้จักที่เป็นคนกัมพูชาเนี่ย เขามีข้อดีอะไรยังไงที่เราประทับใจก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับผมแล้วติดตามไลฟ์สดของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตอน 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับแล้วถ้าอยากจะดูเรื่องราวต่างๆว่ารู้เรื่องราวต่างๆก่อนใครก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Hroyrang สตูดิโอของเราได้ทันทีเลยนะครับคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า